ต้นกระบองเพชรนั้น ท้องฟ้านั้นและ ท้องทะเลที่เยี่ยมยอด มันเหมือนภาพในฝันมันเจ๋งมากๆเลย เฮ้ยทะเลแหวกมันเหมือนน้ำขึ้นจริงๆนะ จริงปะทันไหม เป็นเช้าของการตื่นมา ที่มันดีมากเลย เรานอนรถบ้าน ที่นี่ ยูเรกา เป็นครั้งแรกในชีวิตโนโตะที่ตื่นมาบนรถ วันนี้เนี่ยทริปของเราเนี่ยจะเป็นทริปกลับกรุงเทพดูวิวข้างหลังเหอะ สวยมากเลยค่ะ รถบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือจะนอนได้ 4 คนค่ะ มีเตา ก็ อันนี้คือซิงค์ล้าง แล้วก็จะมีนี่ โต๊ะนั่งต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นอีก 2 เตียง เตียงไซส์ยังไงบ้างนี่ให้ดู เห็นไหมล่ะ ปลายเตียงนะคะ เก็บของสัมภาระต่างๆ อันนี้เป็นห้องน้ำ ก็ไซส์ประมาณแบบนี้ โอ้โห ต้องรีวิวกันขนาดนี้ จะได้รู้ว่ามันไม่ได้แบบอึดอัด บ้านหลังนี้ถ้าวันธรรมดานะคะ ก็ราคา 2,500 สิ่งที่ได้ก็คือว่าถ้าตื่นเช้ามาพอเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้คือหน้าบ้านตรงนี้เลย เราจะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากรถบ้านของเราค่ะ บ้านเราเป็นบ้านหลังแรก หลังสุดท้ายนี่คือน้องหมามาพักได้ แล้วน้องหมาไม่ชาร์จถ้าน้ำหนักแบบไม่เกิน 10 กิโลค่ะ หลังข้างในอ่ะ 2,000 แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยหลังเนี้ยจะ 3,000 ข้างในอ่ะ 2,500 ตอนแรกเนี่ยเราต้องคิดว่ามันน่ารักแต่ไม่รู้ว่าจะนอนได้หรือเปล่า มันเหมือนแบบภาพในฝันที่เราเคยเห็นที่อื่นนะคะ พอได้มานอนจริงๆมันยิ่งกว่าอีก มันนอนสบายมาก เรากับท้องฟ้าและน้ำทะเลตรงนี้มันใกล้มากนะคะ มันเจ๋งมากๆเลยอะคือถ้าสำหรับใครที่พักที่นี่นะ คือรถบ้านเนี่ยเขาไม่มีอาหารเช้า แต่ว่าเขาจะมีเป็นบาร์บีคิวให้ตอนเย็น ซึ่งในเซ็ตเนี่ยก็คือมีทุกอย่าง คือ 1,200 ก็คือพร้อมทานสำหรับ 3 ท่าน แต่มื้อเช้าเนี่ยทานที่นี่เนี่ยถ้าใช้บริการห้องอาหารที่เนี่ยเขาลด 10% คุ้มค่าตื่นแน่ๆวันนี้ค่ะ ตื่นมาแบบนี้ไม่คุ้มได้ไงเนาะ เดินเล่นถ่ายรูปตรงนั้นกันดีกว่า จะเป็นไงตกก็ไม่รู้เหมือนกันไปพร้อมๆกันนะโอเค ต้นกระบองเพชรนั้น ท้องฟ้านั้นและ ท้องทะเลที่เยี่ยมยอด ถ้าใครได้มาตามรอยเนี้ยเรามองไปเราจะเห็นนู้นแต่ประเด็นคือมันลุ้นมาก เราไม่ได้เช็คตารางน้ำเราไม่รู้ว่าน้ำมันจะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าเราอยากได้ทะเลแหวกตรงนั้นนะคะ แล้วขึ้นไปยืนบนนั้น วัดดวงมากอะ
เฮ้ยทะเลแหวกมันเหมือนน้ำขึ้นจริงๆนะ พร้อมลงเลย เฮ้ยจริงปะทันไหม เราอยากได้ทะเลแหวกนั้นอย่าเพิ่งนะ
นี่มีชาวบ้านที่กำลังเหมือน เก็บหอยปูปลาอะไรสักอย่าง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาปิดทางขึ้นเรานะ
เหมือนมันใกล้ๆมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เจ๋งอะ
สวยมาก
กำลังจะถึงจุดเชื่อมต่อ นี่น้ำทะเลใสๆวู้ฮู้คือว่ามันทันแต่มันเหลือแบบตรงนิดเดียวตรงท้ายที่เหมือนมันจะประสานกันแล้วอะค่ะ ก็รีบเลยเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากๆ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะ โชว์ให้ดูดีกว่าว่า ภาพที่ได้อะเราจะได้อะไรมาบ้าง
ฮายนี่
ที่เห็นว่าสวยแต่มันร้อน แต่ก็มาเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ ดีใจที่ได้รูปในคอลเลกชันทะเลใหม่ๆที่ดีมากๆ อีกอย่างที่เราชอบคือเวลาที่เราเดินทางไปที่ไหน เราได้เห็นวิถีชีวิตพื้นบ้านอะท่ามกลางตอนที่เราถ่ายรูปใช่ไหมก็มีชาวประมงที่แบบเป็นเรือเล็กๆอยู่ตรงนั้น เที่ยวเมืองไทยเท่มากๆจริงอะค่ะ อาหารดีมาก
ข้าวผัดเจ้าสมุทรเนี่ยไม่เคยกินข้าวผัดที่ไหนที่รสชาติแบบนี้ เหมือนแบบจะเป็นข้าวผัดแบบสูตรโบราณที่มีความแบบเกรียมๆนิดนึง
คือจัดจ้านแล้วข้าวผัดเป็นแบบอันนี้ที่ชอบมากคือเป็นแห้งแล้วหอมกลิ่นแบบเกรียมๆ
อยากให้ทุกคนมากินแค่นั้นเองค่ะ
คาโบนาร่าไข่เค็ม อร่อยมากเลยอะ
คาโบนาร่านั้นเด็ดก็ต้องลองเป็นไข่เค็มมันนัวแล้วมันดี ที่สำคัญคือถ้าใครมาพักแบบเราลด 10%นะคะ
สับปะรดปั่น สับปะรดเขาขึ้นชื่อนะ ผลไม้ประจำถิ่น
ยูฮู original เลย เหมือนแบบได้กินผลไม้ที่ดูดแล้วกลืนลงไปเลย โอ้ยดีมากนี่ดีมาก
เมนู
อันนี้นี่ลาเต้ไข่เค็มกาแฟ เขาบอกว่ามันเป็นลาเต้แล้วเป็นไข่เค็ม เราก็แบบ ลาเต้ไข่เค็ม ไม่ได้ฟังผิดใช่ปะไข่เค็มไปอยู่ในลาเต้ คิดว่ามันเป็นทองหยิบทองหยอดสักอย่างหนึ่ง มันคือทองหยิบทองหยอด อร่อยวิธีการของเขาเนี่ยคือมันก็จะมีความนัวอยู่แล้วล่ะไข่เค็มอะเนาะเอาไปกวนจนกลิ่นคาวต่างๆ มันหายไปเคยกินไหมกาแฟไข่เค็ม ไม่เคยใช่ ถ้ามาตรงนี้ทำไมแบบธรรมชาติธรรมชาติ ถามว่าทำไมถึงธรรมชาติขนาดนี้เอาแน่นอน ตอนนี้เราก็ได้เห็นวิวเขาเต่าด้วยค่ะ แถมให้อีกที่หนึ่งวนอุทยานปราณบุรีติดกันขนาดนี้ธรรมชาติเลยจัดเต็ม
ถ้าใครอยากจะตื่นมาคุ้มค่าตื่นแบบเราแบบนี้ที่นี่ยูเรกาบีชหัวหิน
ที่นี่เขามีจัดเซตบาร์บีคิวให้ด้วยนะคะ น้องหมาก็มาได้ด้วย
Make Awake คุ้มค่าตื่นเพิ่งจะมาอยู่ในโลกออนไลน์ ใครที่เพิ่งจะรู้จักกันก็ฝากกดไลค์แฟนเพจ Make Awake คุ้มค่าตื่น แล้วก็ฝากกด See First ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนกันที่หน้าบ้านเลย ถ้าชอบคอนเทนต์ไหน ตอนไหนที่เราไปเที่ยวฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วย ฝากติดตามนะคะสำหรับ YouTube Channel ของ NOTTO กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง รักกันก็ไลค์แล้วก็แชร์นะคะ แล้วก็เที่ยวมีเยอะมากนะคะ เข้าไปดูให้หายคิดถึงกันได้ เยอะแยะมากมาย